มาต่อกันที่ว่าที่เจ้าสาวแพตตี้อังสุมาลินนะคะ ที่ออกมาเปิดใจถึงโมเมนต์ที่พี่แดนวรเวทคุกเข่าขอแต่งงานกลางวัดค่ะ เพิ่งจะถูกขอแต่งงานไปหมาดๆสำหรับนางเอกสาวแพตตี้อังสุมาลิน งานนี้เธอก็ออกมาเปิดใจครั้งแรก กับประเด็นที่แฟนหนุ่มแดนวรเวททำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน โดยแพตตี้บอกว่ายอมรับว่าเซอร์ไพรส์มาก คิดไม่ถึงว่าสถานที่ที่ถูกขอแต่งงานจะเป็นวัดค่ะ โมเมนต์นั้นหูดับจับใจความที่ที่ฝ่ายชายพูดไม่ได้ ได้ยินแต่คำว่าแต่งงานกับพี่นะ ส่วนวันแต่งงานยังไม่ได้เตรียมนะคะ เพราะไม่มั่นใจเรื่องฤกษ์ส่วนตัวชอบงานชิลๆริมทะเล แต่รอคุยสรุปกันทั้งสองฝ่ายอีกทีค่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ถามขนาดนั้นค่ะแต่จริงๆ ถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ดูเหมือน อี พี สอง ของ YouTube แดนแพทตี้อะค่ะ พี่แดนเหมือนเขาเตรียมมาเยอะ
อ่าใช่
มากๆเหมือนกันว่าจริงๆ เหมือนอยากจะขอที่ไหนบ้าง
อ่า
สุดท้ายก็มาจบที่นี่
เขาพูดเขาพูดว่าอะไร
เอาจริงแพทย์จำไม่ได้เลยแต่แพทย์ต้องกลับไปดูคลิป
เอ้ย
แพทย์เคยได้ยินแบบพี่ๆ หลาย ๆ คนที่เขาสัมภาษณ์ว่าแบบเวลาโดนขอแล้วหูดับแพทย์ก็แบบ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ละค่ะ มันเหมือนว่ามันจะวิงวิงนิดนึงไม่ไม่จับใจความไม่ค่อยได้เป็นคำคำคือแพทไม่ได้แพทไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องเพชรว่าแบบต้องเพชรเม็ดใหญ่นะ ถึงจะมาขอเราได้ไม่งั้นเราไม่แต่งนะ คือหนูว่ามันเลยจุดตรงนั้นไปแล้วเลยก็คือกำลังดูเรื่องของฤกษ์อยู่ว่าจะเป็นช่วงไหนวันไหน
ปีนี้หรือปีหน้าลูก
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าแบบฤกษ์ที่ดีสำหรับเราทั้งคู่มันจะปีนี้ไหมหรือว่าจะปีหน้าเลยคิดว่าอนาคตหลังจากนี้ก็แบบจะมีแต่แบบความสุขอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะฝ่าทุกอย่างไปด้วยกัน
เลย
เหมือนที่ผ่านมา